สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านเลยนะครับผม คุณอยู่ในเกม Poke Saga นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะมาบอกเกี่ยวกับกิจกรรมโปเกมอนในตำนานเข้าสู่เขตลับนะครับผม ระยะเวลากิจกรรมตั้งแต่วันที่ 5 กุมภาพันธ์ ถึง 9 กุมภาพันธ์เลยนะครับ ก็จะมีโอกาสปรากฏตัวของโปเกมอนในเขตจับระดับสูงนะครับผม ซึ่งจะมีตัวไหนบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลย เริ่มต้นที่ตัวแรกเลยนะครับผมก็จะเป็นกาเบียสร่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกตัวเลยครับผม ก็จะเป็นมาเจนหน้าร่างนี้เลยนะครับ เรามาต่อกันตัวที่ 3 เลยครับ ก็จะเป็นตัวที่น่าสนใจอย่างเรดปิกาจูตัวนี้เลยนะครับผม เรามาดูตัวสุดท้ายเลยครับผม ก็จะเป็นเรดเกียราดอสตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาต่อในพยากรณ์อากาศนะครับผม ประจำวันที่ 5 เดือน 2 กันเลยครับ ว่าจะมีสภาพอากาศอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันเลย สำหรับวันนี้ก็จะมีสภาพอากาศหมอกทึบนะครับผม ช่วงเวลา 11:34 ถึง 12:34 เรามาดูในเขตจับกันเลยครับ เราเข้ามาดูในเขตจับระดับต่ำกันก่อนเลยนะครับ สภาพอากาศหมอกทึบโปเกมอนก็จะมีตามนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาต่อในเขตจับระดับสูงเลยครับ มาที่สภาพอากาศหมอกทึบเลยนะครับผม โปเกมอนก็จะมีตามนี้เลย สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย